ตื่นเต้นมากครับพี่โอ๊คกับของสะสมชุดนี้
นี่ก็เป็นศาสตราวุธอีกแบบหนึ่งของทางภาคใต้เรา
ภาคใต้เหรอครับ
ภาคใต้ลงไปถึงมาลายูสุมาตรา
ครับ
นะฮะที่เขาเรียกว่าบะเดง
ประเด็ง
ปาเดงอะไรเงี้ยคือเขาก็จะมีคำพูดเขาแต่บางทีคนสมัยก่อนเขาเรียกกะเลวัง
อ๋อ กะเลวัง
กะเลวังแต่บางคนก็ไปผสมว่าจะเป็นไอเด้งหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่ไอเด้งไอเด้งก็เป็นอาวุธอีกแบบนึงนะ
อีกแบบ
ไอเด้งจะโค้งอาจจะเป็นโค้งหน่อย
ถ้าผมเรียก ภาษาเราคือก็เป็นดาบนั่นแหละ
เป็นดาบเป็นดาบเป็นดาบแล้วมันตระกูลพระคนสมัยโบราณอาจจะเรียกพระหน้ายักษ์
ครับ อ๋อ
นะฮะ การเรียกเยอะแยะมากฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็ดูว่าตรงส่วนหัวเนี่ยมันจะงอนหน่อยๆแล้วก็จะเป็นพวกเขาสัตว์นะฮะเขาสัตว์หรือไม้นะฮะแล้วก็ประดับด้วยของมีค่าแต่ว่าสิ่งที่สวยงามก็คือ
อืม ครับ ครับพี่โอ๊ค นั่นคือ
ใบดาบ
ใบดาบ ครับ นี่อันนี้เราโชว์เพื่อการสะสมนะครับ
เพื่อการสะสมนะครับ
เพื่อการสะสมนะครับให้เห็นคุณค่าประวัติศาสตร์ผ่านศาสตราวุธนะครับ
ใช่ แต่ละใบก็มีลวดลายนะมีลวดลายสวยงาม
อ๋อ
ที่เขาก็เรียกว่าการตีเหล็กดามัสกัส
อ๋อให้มีลาย
นะฮะคือเหล็กทบ ทบไปทบ
ตีอย่างตั้งใจให้มีลายว่างั้นเถอะครับ
แล้วเขาจะมี
โอ้โห
ชื่อลายของเขาบางทีก็เป็นลายก้านมะพร้าวลายคลื่นลายอะไรพวกนี้
ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญเพื่อนๆรู้ก็ลอง บอกมานะครับลายอะไรกันบ้างวันนี้สวยมากเลยครับเป็นขีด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 
ครับอันนี้ก็เป็นเงินนะฮะ
ครับด้ามเป็นเงิน
บอก ก็จะบ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์
ถึงจะเป็นศาสตราวุธแต่ก็ผ่านวิธีคิดในงานศิลปะมาอย่างดีทีเดียวนะครับทำให้ได้เห็นร่องรอยประวัติศาสตร์รวมถึงรากเหง้าวิธีคิดของชุมชนผ่านดาบได้เลยนะครับ